สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับ เอส เอส Slot นะครับ วันนี้นะครับผมอยู่ในเว็บของ ยูฟ่า นะครับอ่าวันนี้ผมจะมาเล่นเกมของค่าย Red Tiger อีกเหมือนเดิมนะครับ อ่าช่วงนี้นะครับเกมของค่าย Red Tiger นะครับเริ่มอ่าเป็นกระแสโด่งดังมากนะครับ เพราะว่ามันแตกหนักนะครับ แล้วก็แตกบ่อยแตกง่ายด้วยนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่นเกมนี้กันนะครับ เดี๋ยวเรามาดู รายการจ่ายต่างๆนะครับ กับเกม RA'S Legend นะครับ ชนะสูงสุดคูณแปดร้อยนะครับ วันนี้ผมเอาทุนมา ไม่ค่อยมากนะครับหกร้อยนิดๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเราจะเข้า feature หรือเข้า free spin หรือเปล่านะครับ อ่ะเดี๋ยวเริ่ม bet กัน คือช่วงนี้นะครับที่ผมเล่นเกมของค่าย Red Tiger นะครับ เพราะว่าอ่ามันแตกบ่อยมากครับ เล่นกี่คลิปกี่คลิปก็แตกนะครับ คือแตกมากแตกน้อยก็ถือว่าเป็นกำไรนะครับ อยู่ที่ว่าเรานะครับควรจะหยุดนะครับ ถ้าได้กำไรมาแล้ว อ่าเดี๋ยวมาดูกันครับว่าวันนี้ผมจะเข้า feature หรือเข้า free spin หรือเปล่านะครับส่วนใครที่อยากจะเล่นตามผมนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ แอดไปสอบถามหรือสมัครกันได้เลยนะครับ ส่วนใครอยากให้เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์ไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัดคลิปให้ดูกัน อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยเด้อ เดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆยาวๆนะครับ กับเกม RA'S Legend นะฮะ ว่าจะเข้า feature หรือเข้า free spin หรือเปล่า ตอนนี้ก็ยังเงียบครับ โอ้โห นี่ผมยังไม่ได้เงินสักบาทเลยนะครับทุกคน หรือว่าผมจะอวยเกมของค่าย Red Tiger มากเกินไปวะเนี่ย เกิดอะไรขึ้นครับผมตอนนี้ อ้าวมาแล้ว feature โอ้โห feature หลอกครับ อ่า เกมของค่าย Red Tiger นะครับ กรณีของฟีเจอร์นี้นะครับ มันจะมีแบบมาจริงๆ แล้วก็มาหลอกนะครับ อ่า อย่างเช่นแบบนี้ เป็นสัญลักษณ์ตัวเดียวกันนะครับ โอ้โห ไม่เข้าสักตัว อ่า มาที่แปดบาท โอ้โห อ่ะ ปรับเบ็ดนิดนึง ไป ลุย อืม เออ มาแล้วแบบนี้ โอ้โห วายครับ ทุกคนสัญลักษณ์นี้คือ วายล็อกนะครับ โอ้โห แมม แมมเต็มช่องขนาดนี้ว่ายังไง big win หรือเปล่า big win ครับทุกคน โอ้โห สุดจริงๆครับกับเกมของค่าย Red Tiger ครับในช่วงนี้นะครับ โอ้โห big win ไปแล้วครับทุกคน เต็มจอครับ คือฟีเจอร์นี้นะครับ มันจะอ่าล็อกนะครับ อ่านี่มันเป็นเลขสามใช่ไหมทุกคน มันจะล็อกอยู่สามครั้ง ก็คือเราหมุนหมุนฟรีอยู่สามครั้งอะครับ โอ้โห ถ้ามาอีกตัวหนึ่งนะทุกคนบอกเลยว่าแตกยับยับแน่นอน อ่าสามสิบสองบาทครับ มาขออีกตัวหนึ่ง โอ้โห แมปมาอีกแล้วครับ อืม ขอตาสุดท้าย โอเค สี่สิบแปดบาทครับทุกคน โอ้โห สุดยอดจริงๆครับ เกมของค่าย Red Tiger นะครับ ในช่วงนี้นะครับ ตอนนี้ผมกำไรมาอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย แล้วนะครับทุกคน ก็น่าจะควรพอแล้วนะครับ ได้มากได้น้อยแล้วก็ควรจะหยุดนะครับ ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะฮะ อ่ะ วันนี้ก็พอแค่นี้แล้วกันนะครับ ใครที่อยากจะเล่นตามผมนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ แอดไปสอบถามหรือไปสมัครกันได้เลยนะครับ ส่วนใครที่อยากจะให้เล่นเกมอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ ว่างๆผมจะมาทำคลิปให้ดูกันเด้อ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ